ขออนุญาตบาดคำ สวัสดีงามๆ ไปยังกำฝ่ายประชาชนชาวโลกออนไลน์อีกคือเก่า จ่างป่าง มื้อนี้สิมาตัดผมให้อ้ายชาย อ้ายฮัก อ้ายแพงซั่นตั๊ว ในชื่อทรงว่ามันเหล็ก บ้านเฮาเอิ้นว่ามัดเหล็กหั้นนะ ถ้าเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใดนะ เขาเจ้าว่านี่ ตัดง่ายๆ ครับ บ่นั่นหลายเด้ นี่นะ ตื่นเช้ามาไปยามเบ็ดกลับมาได้พอโลบ่มื้อเช้า
โลกว่า
โอ้ ได้โลกว่า
โอ้
ไปได้กบ มื้อเช้านี่ไปยามเบ็ดมาได้กบเก้าตัว กบเก้าตัว มา เข้ามาเบิ่งใกล้ๆ บาดตากล้อง ยับเข้ามา ค่อยๆ มาเบิ่งทางพี้ทางข่อยตัดพี้ตั๊ว ใส่แต่หน้าผัวเจ้าของนี่ ทรงมันเหล็กเด้นี่พี่น้อง โอ้ย มาทรงมันเหล็ก นี่ละ เห็นเขาว่าทรงนี่มันเท่ ตัดแล้วจับ ผู้สาวเห็นนี่สะกิดแม่ แม่ แม่นั่นทรงอะไรพุ่นแล้ว มันเหล็กเด้นี่ นี่ พี่ นี่ละ ของแท้เลย ใส่มื้อแลงนี่ ตัดแล้วไปใส่เบ็ด ก้นเหยื่อ พากันตัดผมเสร็จสรรพเรียบร้อย กินข้าวกินน้ำแล้วก็ไปก้นเหยื่อไว้ ก้นเหยื่อ ก้นขี้กระเดียนทามไว้ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็ตกยามแลงตะเว็นค่ำค่อย ตามเวลานัดหมายก็มา พากันไปใส่เบ็ดคือเก่า มื้อนี้สิเป็นทางใดสิหมานมา นี่ เสร็จแล้วข้างหนึ่ง ยังข้างนี้บัด ให้เขาเจ้าเบิ่งทางพุ้นตั๊ว ทางบ่ตัดแล้วพุ้นแหม โอ้ ยายนี่ย่างอ้อมวนหาแต่ผัวเจ้าของ นี่คือทรงมันเหล็ก
มันเหล็ก
เออ ทรงมันเหล็ก รอวะ ผัวเจ้ารอวะ ตัดแล้วรอเด้ ของแท้เด้ ทรงมันเหล็กเด้นี่ ทรงมัดเหล็ก ชัดบ่ ชัด กล้องชัดบ่ยาย
ชัด ชัด
เออเนาะ มื้อคืนนี้เปิดโทรศัพท์เบิ่งฟังเพลง ได้ยินเพลงกัน หมอลำพ่อใหญ่แย่น่ะ ย่านเพลงหนึ่งแหม จักชื่อเพลงหยังบุล่ะ แต่ว่าข้อยมักมัก ฟังบ่ สิร้องสู่ฟัง จื่อได้อยู่เด้ ได้บ่เบิด เกี่ยวกับเงินล่ะ เพิ่นว่าอั่น อิหยังเนาะ รักกันเงินนั้นต้องมี รักกันเงินนั้นต้องมี อาศัยความดีเราไม่มีความหมาย ผู้สาวลวดลายแม่ยายก็ช่าง ซ้ำยังคอยกระแลแลแลง ผู้หญิงเดียวนี้ ชอบแต่ใบสีม่วงแดง อกหักรักมีกำแพง ขาดใบม่วงแดงเขาไม่ต้องการ ทำตาหวานตาส้ม ตัวเขาล้มล้อเล่นซื่อๆ เฮาไปหากะบ่เบิ่งจักมือ ตาเปือกะบ่เหลียว คนมีเงินมาเกี่ยว คืนเดียวได้นอนง่าย พ่อแม่นางนั่นกะบ่หาย ตัวอายอยู่บ่เป็นนานละนา โอ้ยนวลนา ละนาโอ้ยนวลนานวลนา พี่ชายหน้านวล คนอ้วนหลายหลาย กูจื่อบ่ได้วางนี่ ข่อยฟังมื้อคืน ข่อยจื่อบ่ทันได้นะ
บ่
เออ ข่อยได้ส่ำนี้ เดี๋ยวข่อยได้เบิด ข่อยสิมาร้องสู่ฟังใหม่ ข่อยจำบ่ได้ ข่อยจำได้ส่ำนี้นะ มื้อคืนเดี๋ยวฟังเบิดหนึ่ง ม่วนบ่ จะว่าม่วนบ่
ม่วนอยู่
โอ้ยเนาะ ระดับเนาะ เจ้าบ่จักบ่ หมอลำดากยุ่ม ปุ้มคำปุ่มจ่างป่างตัว
เออ
นี่ นี่แหละ ทรงมันเหล็กดินี่ มัดเหล็กกันนะ ว่าง่ายโลด
ทรงมัดเหล็ก
เออ นี่แหละทรงผมทรงมัดเหล็ก
ว่ะ
มัดเหล็กอยู่ มัดเหล็กอยู่ขาด
มัดเหล็ก
เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะถือไว้ก่อน ข่อยตีนะครับ
เออ มัดเหล็กอยู่ขาด
ตัดมือผมหัวผม คือสีขาว ก็ตัดผมแบบนี้บ่ ตัดสีขาว สีขาว โอ้ ผม
งามบ่ ของแท้เด้นี่ ทรงนี่ ทรงนี่บ่ธรรมดาเด้ ทรงดาราเกาหลี ทรงโอป้าพวกนี้นี่
เออ
เอิ้นว่าทรงมันเหล็ก
ทรงมัดเหล็ก
ทรงมัดเหล็ก
โอ้
ตามจริงข้างหลังเขาสิปล่อยไว้เลย แต่ว่านี่ขนขี้คร้านละหลายแล้วออกให้มันได้ขนขี้คร้าน
เออ
อ๋อ มันเป็น ลิ้นเถอะ ลิ้นเถอะ
งัว
นี่กำลังลิ้นอยู่ ฝนกำลังลิ้น ใจเย็น ฝนกำลังลิ้น บ่ต้องห่วง
ลิ้นเลย
โอ้ ยอดเลย
จ่างป่างหมด
จ่างป่างเลย
มาลิ้นเถอะ ลิ้นเถอะ ลิ้นเถอะดิ
งาน นี่ละ เรียบร้อยแล้ว ทรงมันเหล็ก
เออ
หรือว่าทรงมัดเหล็ก
เออ
ดีบ่ดีสิเย็นจั่งน้ำ หรือสิฮ้อนจั่งไฟ กดติดตามไว้ให้แน่ หาเทื่อมีคลิปอื่น ลางเทื่อก็มีสาระแน่ บ่มีสาระแน่ กะอย่าสุถืออย่าสุซา ให้ถือซะว่าเป็นลูกในบ้านเป็นบ้านในสวน ให้ซอยเบิ่ง กดไลค์กดแชร์ให้แน่เด้อ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ